เราก็แบบเออเราอยากพูดถึงสิ่งนี้หน่อยว่ะสักนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนเข้าเรื่อง
อ๋อ ๆจะพูดกันไปแล้ว
นะครับ
อ้าว บอลเห็นแล้วใช่ไหม อย่างเงี้ย
เห็นแล้วดิ เห็นแล้วดิเออเห็นต้องบอกว่าเห็น
อื มอืม
เอางี้เอางี้นะเอางี้นะเออ
โอ้ ดันมาถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ หรือว่ามันเอ่อบอลตามเฟซบุ๊กเพื่อนไทย
ไม่ใช่ ผมเปิด Facebook ตลอดเวลาอยู่แล้วดิถูกป่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
ผมเปิดทิ้งไว้อยู่แล้วแล้วแบบเออคุยโน่นนั่นนี่นี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้ไงซึ่งจริงๆอ่ะที่หลายคนบอกว่าแบบเอ้ยมาไม่ทันมองดูดูไอ้นั่นน่ะดูดูโฆษณาตัวนี้ไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ดูดูโฆษณาไม่ทันเออ
ปรับผมผมดูทัน
ตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละตอนนี้ <laughs>
ผม ฟังก่อน ผมดูทันตั้งแต่
ดังทั่วโลกแล้วโอเค
ตั้งแต่ที่คลิปเนี้ยโพสต์ห้านาทีแรก เลย
เชด แฟนพันธุ์แท้ Nikke จริง
มันขึ้นไม่มันขึ้น
ๆ
new feed พอดีแล้วผมก็แบบเออโฆษณาอะไรก็นั่งดูไปดูจบแล้วก็แบบเออเฮียแม่งทุเรศดีว่ะแต่ก็แบบก็ก็
<chuckles> อ๋อ ช็อกคือดีมาก
ก็
<laughs>
ก็เป็น feeling แบบว่าไอ้ไอ้เหี้ยนำเสนอไอ้ไอ้ไอ้แว่นนี่ก็ดูทุเรศดีว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ผ่านไปเราก็ไม่ได้อะไรเว้ยเราก็ไม่ได้เออก็ก็เออก็ก็
<chuckles> เออ
ก็เฉยเฉยเอางี้ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวนะผมดูโฆษณาตัวนั้นแล้วผมรู้สึกแบบก็เฉยเฉยอ่ะไม่ได้แบบมันไม่ได้มันไม่ได้ดูดีอะไรมากก็จริงเว้ยแต่แบบเราก็แบบ
อาๆ อืม
ก็ผ่านๆไปแต่ว่า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็คือเอ่อ ผมก็แบบเว้นจาก Facebook ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งไปนั่งวาดรูปไปทำอะไรต่อกลับเข้ามาอีกทีนึงก็คือแบบหลายคนแชร์คลิปนั้นมาด้วย
อา อืม อืม
เพื่อนๆหลายคนแชร์คลิปมาในเชิงตำหนิต่อว่า
อืม
เอ่อโหค่อนข้างจะโกรธกันทีเดียวหลายๆคนเลยนะนะแล้วก็เป็นแบบบางคนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เพจแล้วก็ช่องใหญ่ๆ
อือๆ
เอ่อแชร์ออกมาด้วยความแบบไม่สบายใจ
อืม
ในหลายๆอย่างที่มีอยู่ในโฆษณานั้นเราก็แบบเออ
อืม
อ๋อเขาซีเรียสกันในแง่ที่แบบว่า มันเหมือนมันมันเหมือนเป็นการแบบว่าเอ่อบิวภาพของของโอตาคุให้มันดูแบบดู ดู น่ารังเกียจหน่อยๆนึกออกว่ามันจะมีแบบว่าการแบบทำลิ้นแบบแบบตรง
ดูดู ไม่หน่อยมั้ง ไม่ <laughs> มึง
ตรงจอมือถืออะไรเงี้ย
มึง มึงแบบ โอ้โฮ Portrait ได้แบบ กูว่าก็ คือ คือไม่ คำ คนที่ใน ในกลุ่มเฟซบุ๊กผมอะ คือแม่ง ไม่ ไม่ ไม่ให้มีคำด่านะ มีแต่คำว่า "มึงใครแม่ง
อ่า
approve ให้ผ่านมาวะ
อ่าอ่าอ่าคืองี้
<chuckles> เป็นกู กูไม่ให้ผ่านอะ" อะไรอย่างเงี้ย
คืองี้คืองี้เออ สำหรับผมอ่ะด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่ามัน ยังไงดีวะ คือ ในญี่ปุ่นเองเว้ยในญี่ปุ่นเองเนี่ยหลายคนก็
อา
คือตรงนี้นะอันนี้นะส่วนตัวก่อนเลยก็คือสำหรับนิเกะเนี่ยในสื่อญี่ปุ่นน่ะเขาค่อนข้างมีโฆษณาที่ดูดีนะก็อย่างเช่นที่ไปเปิดตรงไออะไรนะชินจูกุที่จอไอจอสามมิติตรงชินจูกุเองก็มีโฆษณาแบบนั้นแล้วก็จะมีแบบ
ก็เห็นอยู่ อืม อืม อ๋อ
คือเอาง่ายๆตัวตัวโปรโมทของ Nikke ในญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนค่อนข้างจะดูดีทีเดียวแล้วก็เน้นความแบบว่าแอคชั่นได้เท่ไม่ได้ขายความแบบ
อืม
พูดตรงๆคือไม่ได้ขายความลามกความเด้งความอะไรขนาดนั้นอ่าแต่ว่าแต่ว่า
เด้ง อืม
เอ่อใน YouTube ญี่ปุ่นนะคุณใน YouTube เน็ตญี่ปุ่นน่ะมันจะมี
อืม
ad พวกแบบอย่างเน็ตเน็ตไทยตอนนี้
อืม
YouTube คุณเจอโฆษณาอะไรกันเยอะสุด
เอ่อ มีพนัน <chuckles>
อ่ะพนันอ่ะพวกแบบว่า
เฮ้ยแต่ผมไม่เจอนั่น เออ ได้ยินมาว่าพนันผมไม่เจอโฆษณา ผมใช้พรีเมียม <chuckles>
อ่าอ่าคือไม่อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ใช้แบบ
เออเลยไม่รู้
YouTube ไม่ได้พรีเมียมในในไทยอ่ะเจอโฆษณาอะไรกันบ้างของของทางของผมแล้วกันนะของผมเนี่ยช่วงที่ช่วงที่เอ่อตอนผมหางานเยอะๆก็จะเจอพวกไอ้นั่นอ่ะพวกแบบเอเจนซี่หางาน
อา อืม อา ๆ อืม
นะครับแล้วก็จะมีเอ่ออะไรนะอ่า Netflix แล้วก็ Disney Plus แล้วก็มีเกมมือถือที่เป็นเกมมือถือตลาดรอง
เออ Disney Plus ใช่ ๆ เห็นอยู่ เห็น เห็นมันผ่านอยู่
ๆอ่า แล้วเอ่อที่จะพูดถึงคือพวกโฆษณาเกมมือถือตลาดรองๆเว้ยคือผมตอนนี้อันนี้อันนี้จริงๆทีแรกผมอยากจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์เหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแค่โฆษณาผ่านๆตาใน
อืม
YouTube ไงแล้วผมจำชื่อเกมไม่ได้มันจะมีอยู่ สองสามเกมที่ประมาณแบบปีสองปีที่แล้วเนี่ยจะเจอบ่อยมาเป็นระยะระยะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งโฆษณาพวกนั้นน่ะแม่งไม่ค่อยต่างอะไรกับตัว Nikke ตัวนี้เท่าไหร่อืม
โอ้ แปลว่ามีโค
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็มีโฆษณาแบบนี้เหมือนกัน
คือต้องบอกก่อนมัน
ที่ Portrait
มันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นการถ่ายคนแต่ว่ามันเป็นการนำเสนอคอนเทนต์ในเกมแบบแบบจงใจจะขายว่าไอ้เชี่ยนี่คือเกมขายความลามกอะแต่ไม่เกมมันไม่ได้สิบแปดบวกนะเว้ยแต่แบบนำเสนอประมาณว่าประมาณว่านะอะไรนะเออมันเหมือนกับเป็นเกมมือถือที่ตัวละครตอนที่เราแบบตัวละครเราเปิดมาได้เนี่ยมันจะยังแบบตัวละครเด็กๆอยู่แล้วก็แบบว่า
คนแบบนี้ อืม อื ม อืม อืม อืม
เออเนี่ยเราเราสามารถทำให้ตัวละครตัวนี้โตได้นะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันก็จะแบบเอามาเปิดเทียบกันว่าเนี่ยจากโลลี่เนี่ยนะคุณสามารถปั้นให้เธอนมใหญ่ได้แล้วก็แบบว่ามันจะมีแบบกล้องโฟกัสไปที่แบบว่าใต้กระโปรงนิดหน่อยกล้องโฟกัสมาที่หน้าอกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าโหลดได้แล้วเกมนี้นะตอนนี้ซึ่งเราก็แบบว่าเชี่ยทุเรศมากเลยว่ะเกมมันคิดออกมาได้ยังไงวะอะไรประมาณมีแบบนี้ด้วยแล้วก็มีเกมประมาณว่าประมาณว่าเอ่อทำเป็น
อืม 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 อืม
ad สั้นๆเว้ยสิบห้าวิแบบตัวเอกหญิงวิ่งอยู่นะฮะวิ่งใส่กระโปรงวิ่งอยู่แล้วก็มุมกล้องก็แพนมาแพนมาเรื่อยๆจนถึงจะเอาง่ายๆคือแพนมาเพื่อจะให้เห็นดูใต้กระโปรงขณะวิ่งแล้วพอแพนมาปุ๊บ
อืม อืม
มีโลโก้เกมพุ่งขึ้นมาตรงตรงใต้กระโปรงนั้นแล้วก็แบบโฆษณามาแล้วแบบ
เชี่ย
คือแบบหลายอันเป็นแบบนี้เว้ยโฆษณาเกมมือถือแบบเกรดรองๆของญี่ปุ่นใน
อื ม
YouTube ก็มีหลายอันที่ที่เป็นแบบนี้แต่ว่าอะโอเคอันนั้นมันคือเกมมือถือเกรดรองๆแล้วไม่พูดก็พูดคือมันเป็นเกมที่แบบว่าอ่าพวก
อืม อา
ดี เอ็ม เอ็ม เกมอ่ะที่มันแบบไม่ใช่เป็นเกมที่แบบดูดีอะไรมากนักอ่ะนึกออกป่ะ
อืม
เออคือมันไม่ใช่เกมแบบเกมระดับ Triple A หรือเกมที่แบบว่าขาย mass ไงพวกโฆษณาแบบเกมเฉพาะกลุ่มแบบนี้มันมีค่อนข้างเยอะอ่าในญี่ปุ่นมันก็เลยเป็นแบบนั้นซึ่งพอมาเห็นตัว Nikke เนี่ย เราเราไปนึกถึงพวกโฆษณาเกมประมาณแบบประมาณพวกแถวๆนั้นอะว่าง่ายๆคือ
อืม
อันนี้ก็ไม่ได้ขอไม่ไม่ได้อยากจะอยากจะตำหนิอะไรของฝั่งที่ทำโฆษณาตัวนี้ของไทยตรงๆขนาดนั้นนะคือเราแค่จะสื่อเฉยๆว่า base idea ที่เขาใช้ ในโฆษณา Nikke ตัวนั้นน่ะมันเป็น base idea เดียวกับพวกเกมเกรดรองๆในญี่ปุ่นน่ะซึ่งมันแบบ ว่าง่ายๆคือไอ้เชี่ยคุณเอาไอเดียโฆษณาของ
อืม
ของหนังเกรด B มาใช้กับงานฮอลลีวูดอะไรเงี้ยสมมุติแบบประมาณนั้นอ่ะเออ
อืม
ซึ่งมันมันค่อนข้างจะเสียของอ่ะสอบสำหรับเรานะเออสำหรับเราคือ
อืม
ถ้าแบบ Nikke แม่งเป็นเกมแบบเกมเกมเกรด B เกมแบบเกมแบบเอ้ยเหี้ยแบบ เกมแบบขายส่งเดทใน ดี เอ็ม เอ็ม เกมอะไรเงี้ยโฆษณาแบบนั้นอาจจะแบบเออคงไม่ได้มีใครว่าอะไรมากเพราะแบบว่าก็ทำโฆษณากันแต่แบบขายขายคนในแวดวงนั้นกันเองเฉยๆไงเออ แต่ Nikke เนี่ยมันถือว่าเป็นหนึ่งในเกมที่
อืม
เออเกือบจะ mass ก็ได้มั้งในญี่ปุ่นถือว่า <coughs> ขอโทษในญี่ปุ่นเนี่ยถือ
อืม
ถือว่าอย่างในคอมิเกะที่ผ่านมาหรืออะไรเงี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในเกมมือถือที่มาแรงที่สุดในช่วงปลายปีที่ผ่านมาถูกป่ะ คือถือว่ามาแรงมากๆในญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นเกมที่
อืม ใช่ สุด
เรียกได้ว่าเป็นเกมมือถือแนวหน้าตัวหนึ่งของของ generation เนี้ยของแบบไม่ใช่ genera พูดมากไป แต่ว่าเป็นเกมมือถือแนวหน้าตัวหนึ่งของ ใน season นี้แล้วกันเออ ซึ่ง
ๆอืมอืม
ถ้าจะทำโปรโมททั้งทีก็อยากให้แบบ มันดูมีราคากว่านี้หน่อยไหมอ่ะพูดพูดตรงๆก็คือแบบ
อืม
เออมันดูแบบดูมีเกรดกว่านี้หน่อยก็ดีเออนะประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันก็แบบ
อืม
มันแบบ <laughs> ไอเดียมันแบบมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่างั้นแล้วกันนะครับ
อืมนั่นแหละคุณวัชเชอร์ครับถามว่าแล้วคนความเห็นคนต่างชาติเขาว่าไงกันครับโอ้โหจะเล่าให้ฟังคือผมเห็นโฆษณานี้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมมาเห็นใน Reddit เว้ยเพราะผมตามกาชาเกมมิ่งผมคุยอยู่ใน
อ่า
community ว่าไอ้มีเกมกาชาใหม่ไหมเกมกาชาไหนจะเลิก
อ่าอ่าอ่า
มีขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาเป็นกระทู้ว่าไอ้นะโคไอ้นะ
อืม
ผู้ผู้จัดจำหน่ายในไทยได้กล่าวขอโทษกับโฆษณาที่ไม่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ได้ทำการถอดโฆษณานี้ออกเว้ยผมคลิกเข้าไปดูเว้ย
อืม
แล้วก็มันในนั้นอ่ะคือตอนนี้คือคลิปแม่งโดนอัปโหลดไปเยอะมากแล้วเว้ยก็ขึ้นคลิปในกระทู้นั้น
อืม อ่าอ่าอ่า
ฝรั่งบอก เฮ้ยทำไมคุณต้องขอโทษนี่มัน work of art ชัดๆ นี่มันสุดยอด ad เกมกาชาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรที่แม่งเจ๋งขนาดนี้มาก่อน
อ่า นะ
ทำไมพวกถึงคือเกลียดตัวก็ก็คิดอยู่แล้วว่าอะไรนะมีคำหนึ่งโคตรก็คิดอยู่แล้วถ้าเป็นโฆษณาของไทยแม่งต้องไม่ธรรมดา
<laughs>
<chuckles> เปล่าก็ ต คือเมืองไทยต้องขอเข้าใจว่าแม่งดังเรื่องโฆษณามาก เพราะในยูทูบนี่ก็จะมี react ชาวต่างชาติ
อืม
เอ่อ react โฆษณาในไทยในแบบที่ค่อนข้างดีอะ แล้วมันก็บอกว่า โอ้โฮ ถ้าแม่งเป็นโฆษณาไทยแม่งต้องเด็ดในแง่ใดแง่หนึ่งพอมาเปิดมา
อ่าอ่าอ่า
โอ้โฮ แม่งนี่มันศิลปะ <chuckles>
อ่ะ อันนี้อย่างแรกอย่าง
อะไรประมาณนี้แต่ก็มีคน เออแต่ก็มีคนเข้าไปอธิบายว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าคุณ เอ่อ ถ้าไม่อยู่ในไทยอาจจะไม่เข้าใจเท่าไร แต่นี่มัน
อืม
อยู่ คือเหมือนกับมันไม่เหมาะสม จริง มันไม่ควรจะ
อืม
มันก็จริงว่ามันขายอย่างงี้ แต่ว่าเอาจุดอย่างเงี้ยมาขายมันไม่ค่อยเหมาะสมในเมืองไทยเท่าไร
อืม
ก็อธิบายไป บางคนก็ อ๋อ เออ ก็จริง มันก็ มันก็ใช่อยู่ อะไรอย่างงี้ ก็คนที่เข้าใจก็มี
อืมอืมอืม
คนที่แม่งบอกว่า โอ้โฮ มึงอันนี้เด็ดนี่หว่า ก็มี อะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่ชอบ
อ่าอ่าอ่า
กัน <chuckles>
ก็คือเอางี้เอางี้
ถ้างั้น
นะสิ่งที่ต้องเสริมอย่างหนึ่งก็คือความเห็นของชาวเน็ตที่เราเห็นกันอ่ะ
อืม อืม
คนฝรั่งที่จะมาเล่นในกลุ่มพวกนี้มันก็จะต้องเป็น geek กันระดับหนึ่งนึกออกป่ะว่าง่ายคือมันก็คือโอตาคุฝรั่ง
อืม
ซึ่งโอตาคุฝรั่งอ่ะ
อืม
คุณนึกภาพถึงถึงอย่างอีตาอะไรนะ
อืม <chuckles>
อีตาเมลอนปังเนี่ยนึกภาพนึกออกไหมอีตาเล็บเมลอนปังที่แบบว่ามึงทำอะไรบ้าๆบอๆลงบนโซเชียลตัวเองหรือแบบอย่างพวกแบบคุณพี่ผิวดำที่แบบว่าไปตะโกนนารูโตะซาสึเกะอยู่ในรถอ่ะคือมันก็จะเป็นแบบ
เออ ใคร <chuckles> อา ๆ ๆ อา <laughs>
คือคือ geek geek ฝรั่งมันจะเป็น feeling แบบนั้นอืมดังนั้นเนี่ย
อืม
มันเลยไม่ค่อยแปลกที่ geek ฝรั่งเขาเห็นอะไรแบบนี้แล้วเขาจะแบบว่าว้าวนี่มันเด็ดมากเลยนะอะไรเงี้ยมันเพราะว่า
อือฮึ <chuckles>
มันมันบ้าบอถูกใจเขาไงเออ
เออเออ ใช่ เออแล้วแบบมันบอกบ้าบอ
แล้วก็วง ใช่แล้ววงเล็บอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกเชี่ยเนี่ยส่วนหนึ่งแม่งก็ชอบเลือกทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์เพราะทรัมป์แม่งบ้า
อืม อืม อืม
ฝรั่งหลายคนคือมันชอบอะไรบ้าๆแบบนี้ทรัมป์มันก็เลยแบบกระแสดีออกมาในตอนที่เขาเลือกตั้งเข้ามาทีแรกไงดูออกนึกออกป่ะเพราะทรัมป์ตอนที่เขาทำการตลาดทีแรกก็คือแบบมาอย่างเงี้ยเอ้ยเล่นกระแสเอามึงมาพาโวยหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม อืม อืม
พวกฝรั่งที่เขาเป็นแบบเป็น
อือ
geek แบบเอาเอา อยากจะเอามันแบบเนี้ยก็จะไปเทคะแนนให้กับพวกนั้นอ่า
อืม อื
คือฝรั่งอ่าถ้าพูดถึงในอเมริกาจะเป็น
อืม
feeling แบบนั้นอืม
อืม
นะอ่ะแล้วทีนี้เมื่อครู่เมื่อกี้ผมเห็นคอมเมนต์แวบๆนะฮะว่า
อืม
เอ่ออะไรนะคุณเนียราโทเทปบอกถึงกับจะชนะสาวม้าในญี่ปุ่นเลยเหรอครับต้องบอกว่าไม่ถึงกับชนะแต่ว่าขึ้นมา top สิบได้แล้วกันอืมผม
อืม
พอดีเมื่อกี้ผมเห็นเห็นมาผมเลยไป search มาคร่าวๆก่อนว่ายอดขาย เรียกว่ายอดขายเอ่อรายได้แล้วกันรายได้ของแอปพวกแอปพลิเคชันมือถือของของญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ
อืม
ผมแปะให้ดูแป๊บหนึ่ง
อืม
อ๋อแคปกด print screen มาแล้วภาพแม่งไม่มาแป๊บหนึ่งนะ
อืม <chuckles>
อืม เดี๋ยวเปิดให้ดู
แต่ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนั่น ถ้าเกิด สองพันยี่สิบสอง มัน Nikke มันเข้าช้าไปเปล่า?
Nikke เข้าช้าไปนี่แบบผม search แค่เป็นแบบรายสัปดาห์เฉยๆ
อืม
เอาแบบว่า
อือ ๆ ๆ
เดือนนี้ไอ้เฉพาะ
อ๋อ รายสัปดาห์ จะเอาล่าสุดเลย เพราะอืม
รายสัปดาห์หรือรายเดือนนี้เฉยๆอันเงี้ยอันนี้ผมเอาดูของเดือนล่าสุดที่ผ่านมา
ใช่เพราะ ล่าสุดยังไม่นั่นอืม
อ่ะ เอ่อ มิ่งแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ save ขอเวลา
อืม
เอ่อไม่เกินสามสิบวิแป๊บนึงนะ save กด
อืม
กด save จาก
ใช่ ถ้าเกิด leader อืม เข้าใจ <laughs> ทำไมผมเห็นเป็นเฟซวะหรือว่าต้องรอบอลดูอะ
อะไรนะ
ผมเห็นเป็นเฟซว่ะอันดับหนึ่งนะตอนนี้นะ
เออคงแล้วแต่เว็บแล้วก็แล้วแต่ช่วงเวลาเอางี้มันขึ้นกับ
เออ
timing ที่เขา
อืม
เขาเขาสำรวจแล้วกันเออ
อืมอืม
เอ่ออันนี้อย่างอันนี้อันนี้ผมน่าจะ
อ่าฟังบอลดิ
อันนี้มันตั้งแต่เดือนวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบกัน เออของผมสิบมกราคมอันดับหนึ่ง
แป๊บนึงนะ
Fate Grand Order อันดับสองอุมาอุซุเมะ
อ๋ออ๋ออย่า อันอันนี้ของผมคือไอ้นี่อะไรนะอ่า
อืม
อะไรอะเดือนเดือนสิบสองมาถึงเดือนอ่าเดือนสิบสองมาจนถึงตอนถึงจนถึง
อ๋อ ถึงตอนนี้
จนถึงเดือนหนึ่งถึงต้นเดือนหนึ่ง
อ่ะ
ก็เดี๋ยวนะผมลากรูปมาก่อน
อ่ะ
เป็นนี้
ใช่
อันนี้คือผม crop มาแค่อันดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ
อ่ะ
ก็คือ
อืม
อุมะเนี่ยอยู่อันดับสามนะครับแล้วก็เฟดเนี่ยอยู่อันดับสี่นะครับแล้วก็เอ่ออันดับอันดับอะไรนะ
อ่ะ อ๋อฮะ
อันดับห้า หกเนี่ยเป็นเอ่อห้าเป็นเป็นเกมของ
ห้า โป โปยาคิวสปิริต
โปยะคิวสปิริตของของโคนามินะครับแล้วก็หกก็เป็นแอปไอ้
เบสบอล อืม Nikke อันดับเจ็ด
ลายมังงะ Nikke อยู่อันดับเจ็ดนะครับทีนี้บอก
อืม
ผมผมไม่ไม่เอาไม่แคปมาเพิ่มแล้วกันอันดับหนึ่งเนี่ยคือปิกโกมะนะครับปิก
อืม
ปิกโกมะแล้วก็อันดับสองเนี่ยคือ
อืม
Monster Strike นะฮะแล้วก็ต่อจากนิเกะไปเนี่ย
โอ้เกมแห่งชาติ
ต่อจาก Nikke ไปก็คือ One Piece ที่เป็นเกมมือถืออะไรบาว
อืม
บาวตี้อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
อืม
Bounty Rush อ่ะ One Piece Bounty Rush แล้วก็อันดับเก้า Puzzle and Dragon นะครับแล้วก็อันดับสิบคือ YouTube นะฮะแต่อันนี้คืออันนี้
อืม อืม โอ้ <chuckles>
อันนี้มันรวมรวมแอปแอปพลิเคชันมือถือ
เออรวมโอเค
ละกันอืม
อืม
แต่ Fate Grand Order ทำเงินเยอะกว่า YouTube อีกนะเว้ยแอป YouTube อย่างนี้แล้วกัน
<laughs>
นะครับ
ในในเว็บที่ผมเปิดแม่งเฟซอันดับหนึ่งอะ
ใช่ไหมล่ะ อ่ะ
<chuckles> โหดซะ Nikke อันดับสี่นะเออยังแพ้มอนสไตร์กับอุมะก็คือเอาง่ายๆยังยังไม่ชนะอุมามุสุเมะแล้วกันเออ
อืม ยังไม่ชนะแต่ว่าก็คือเหมือนกับแบบ
เออ
ผลัดกันแซงกันตามจังหวะอ่าแต่ว่าก็คือ
ก็ไล่ๆมา ตาเกนชินแล้ว
อืม ไม่เกนชินเอางี้คุณเกนชินเนี่ยอย่าเทียบกับตรงนี้เพราะเกนชินเนี่ยรายได้มันมาจากทางคอนโซลและ
อืม อ๋อ
พี ซี ด้วย
อืมอ๋อใช่อันในนี้มันมีแต่ใน Google ใช่ใช่ตรงนี้นับแต่
ซึ่งมันจะไม่ได้ถูกรวมกับตรงนี้ อืม
Google อย่างเดียวใช่ใช่ใช่เออเออลืมตรงนี้ไป
ใช่ครับอ่ะ ใช่อ่ะแล้วทีนี้
อืม
ทีนี้นอกเรื่องเรื่องจาก Nikke นิดหน่อยปิกโกมะอันดับหนึ่งเนี่ยมันหมายความว่าไง
อืม อืม
มันแปลว่าคนญี่ปุ่น
คนอ่านมังกะเยอะ
คนญี่ปุ่นอ่านมังงะโนเวลและเว็บตูนแบบออนไลน์เยอะมาก
<chuckles> อืม เออ ผ่านปิโกมะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยฉะ
ก็เยอะ
ฉะนั้นเนี่ยมันถึงย้อนไปตามที่ผมเคยพูดไว้ ว่า
อืม
วงการมังงะญี่ปุ่นอย่างเดียวอย่าประมาทสายเว็บตูนเพราะสายเว็บตูนแม่งกำลังมา
อืม
เออคือเอาง่ายที่จะสื่อนี้ก็คือมังงะเป็นเล่ม
อืม อืม
มังงะที่ที่สิ่งที่เป็นเล่มอย่างเดียวคือมังงะถูกป่ะแต่ตอนนี้แอปอันดับหนึ่งคือเว็บที่อ่านอีบุ๊กได้อ่านมังงะและเว็บตูนแบบออนไลน์ได้เพราะงั้นเนี่ยแพลตฟอร์มมันเลเวลขนาดนี้ดังนั้นคือที่เคยบอกว่าบทความที่เขาพูดประมาณว่าแบบเออมังฮวาเกาหลีเว็บตูนกำลังมาอย่างนี้อย่างนั้นและหลายคนไปถมถุยว่าเฮ้ยแม่งไม่เป็นไปได้ไงอย่างนี้อย่างนั้นดาบพิฆาตอสูรกู
อืมอืมอืม อืม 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 ไม่เห็นเส้นไม่เห็นสวยอ่านห่วยแตกไม่เห็นสนุกเลย
เออ อะไรเงี้ยแต่ว่า อันดับหนึ่งแอปอันดับหนึ่งมันเป็นปิกโคมาไงก็เลยแบบ
จะโดนด่า อ๋อ
คือคือเราอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าแพลตฟอร์มแม่งมาแรงประมาณนี้อ่ะอ่ะ
อืมอืม
นี่แค่แค่พูดย้อนเฉยๆเพราะว่าแบบเหมือนกับแบบ
อืม
ผมเชื่อว่าคนในไทยเองคือ
ไหนๆก็ไหนๆก็ถึงละเออไหนๆก็เปิดเราให้เห็นละอืม
เอ่อคนในไทยเองอาจจะนึกภาพไม่ออกผมก็เลยเสริมให้อ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่อง Nikke นะครับเมื่อกี้เอ่อคุณเนรโรเทปถามก็ตอบแล้วเนาะว่า
อืม อืม
Nikke เนี่ยถือว่าติดติดอยู่ใน top สิบ ของบรรดาแอปที่ทำเงินในช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้สำหรับความเห็นของผมก็คือ เอ่อไอเดียของทำโฆษณาแบบแนวแนวแบบ ขายความลามกขายอะไรเงี้ยในญี่ปุ่นมันคือขายสำหรับเกมเกมเกมเกรด B นะฮะเกมมือถือแบบเกรดรองๆซึ่งแบบ เอ่อขายแต่ในดีแบบ ดี เอ็ม เอ็ม Games อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ มันก็อาจจะเหมาะกับตลาดของเขาไงเออแต่ Nikke ในไทยเนี่ยมันไปแบบระดับค่อนข้าง mass มากแล้วถ้าจะทำ ad โฆษณามันบางทีมันอาจจะต้องใช้กลิ่นในการนำเสนอเยอะกว่านี้หน่อยไหมยกตัวอย่างนะ
อืม
อืม
เอ่อผมชอบอันนึงมากคือตัวโฆษณาเกม Elden Ring ของไทย ไม่รู้มีใครได้ดูเปล่า
อืมอืม
อืม
เป็นจริงๆของไทยไม่คุ้นจำไม่ได้โทษที
ที่มันทำเป็นครอบครัวทะเลาะกันน่ะคุณแม่ทำแหวนตกคุณแม่ทำแหวนของคุณย่าตกแตก
อ๋อ
แล้วก็ครอบครัวก็ทะเลาะกันอ่าแล้วครอบครัวก็ทะเลาะกันแล้วก็แบบว่ามีลูกที่โดนไล่ให้ไปเรียนเมืองนอกกำลังกลับมาแล้วมาบอกให้ทุกคนในบ้านสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเขาเล่าเหมือนบรรยากาศเหมือนละครไทยแต่ว่า
ไม่เคยดูครั้งเดียวเลยจำไม่ได้ อืมอืม อืม ผมว่ามันอ้อมไปเออ
ไม่ ไม่แต่ว่าใช้ element ของ Elden Ring มาอยู่ในนั้นหมดเลยซึ่ง
เออ ใช่แต่คนเล่นมันต้องรู้ไงแต่คนคือมันโฆษณาให้ใครดูรู้อ่ะคนที่เล่นล่ะหรือไม่เล่นล่ะ
ไม่นะผมผม ผมผมว่า ผมว่า
เออ
ผมว่านะตอนที่โฆษณาออกมาทีแรกอ่ะคนไทยหลายคนไม่
อ่ะ อ่า
get กันเพราะยังไม่รู้เนื้อเรื่องในเกม
ใช่
แต่ว่า
ใช่
คนที่เล่นในเกมมาแล้วมาเห็นอันนี้แล้วปุ๊บมันจะแบบว่าเย็ดเย็ดเจ๋งมาก
หรือดูมาแล้วเออคงจะเก็ต อืมใช่
ซึ่งผมรู้สึกว่าเอ่ออันนั้นน่ะมันอาจจะใช้ มันอาจจะคิดลึกไปแต่ว่าผมชอบแบบนั้นเว้ย
อืม อืมอืมก็จริง
คือถ้าจะคิดทำโฆษณาสักตัวหนึ่งอ่ะคิดให้มันได้อย่างนั้นก็ดีแต่แบบเอออาจจะทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้นอีกหน่อยนึงก็ได้มั้งแต่ว่าผมว่าโฆษณาตัวนั้นทำออกมาได้โอเคอืม
อืม
แล้วคือถ้าหากว่า Nikke เขาสามารถทำโฆษณาที่มันแบบ มีบางอย่างที่ relate แล้วมันรู้สึกเจ๋งกว่านี้คือในเมื่อ story และ setup ของ Nikke มันไม่ได้มีแค่ขายนมตูดอย่างเดียวนึกออกป่ะมันมีขายความจริงจังมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้นน่ะบางทีมัน
อืม อืม
บางคนอ่ะเฮ้ยผมเห็นบางคนบอกว่าเนี่ยเอ้ยถ้าถ้าขืนแบบเอามาโฆษณาว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องจริงจังอย่างนี้อย่างนั้นมันจะขายได้ยังไง เอลโฆษณา Elden Ring มันยังเอาเรื่องแบบนั้นมาใส่ละครไทยได้ซึ่งมันก็แบบ
อืม
มันผมว่าผมเชื่อว่าวิธีคิดที่วิธีคิดที่ทำทำเอาส่วนตรงนั้นที่เหมือนจะขายยากออกมาทำให้มันขายได้ง่ายอ่ะมันใช่ว่าจะไม่มีเว้ยผมเคยทำอยู่ในแวดวงสายโทรทัศน์มาอยู่แล้วผมเชื่อว่าครีเอทีฟในไทยสามารถทำได้เออเพียงแต่ว่าเขาเลือกวิธีนำเสนอออกมาเป็นพี่แว่น
อืม อืม อืมอืม อืม
รัวลิ้นเลโลเลโลเลโลอยู่มันก็
<laughs>
มันก็นั่นแหละฮะ
อ๋อ
อ่ะนะแต่อันนี้อ่ะกลับมาแล้วกลับมาที่ความเห็นชาวเน็ตของของชาวเน็ตต่างประเทศนะฮะผมอันนี้สอนตัวตัวของผมนะผมอยากจะบอกว่าคนไทยชาวเน็ตไทยเองอ่ะ
มัน อ่า อืมอืม อืม
ก็ไม่ต้องไปพยายามไปชี้แจงเขาหลายคนขนาดนั้นผมเห็นในกลุ่ม
อืม
กลุ่ม Facebook ฝรั่งที่เขาคุยกันเรื่องนี้บอกเอ้ยก็ฮาดีออกอย่างนี้อย่างนั้นแล้วผมเห็นหลายคนไปชี้แจงว่าเฮ้ยคุณต้องดูก่อนนะเดี๋ยวมันทำให้มันทำให้แบบภาพลักษณ์ของคนเล่นเกมมันดูแย่บ้างอย่างนี้อย่างนั้นบอกก่อนเลยว่า
อืม
กีกฝรั่งมันอ่านคอมเมนต์คุณมันจะยิ่งขำเว้ย จริง
อืม
บอกเลยว่ากีกฝรั่ง คุณอย่าไปอธิบายเหมือนแบบเหมือนประหนึ่งว่าฉันเป็นคนดีอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันจะยิ่งหัวเราะเยาะเย้ยคุณในใจอย่าไปต่อปากต่อคำเขามันไม่ไม่มีประโยชน์ยิ่งพูดยิ่งดูไม่ดีเว้ยอืม
อืม อืม
อย่าไปคือเอางี้ เขาจะขำแล้วเขาจะรู้สึกยังไงคุณแม่งต้องไม่ต้องไปอธิบายคุณก็แบบในเมื่อถ้าตอนนี้นะ Official เขาลบอ่าคลิปตัวนั้นออกไปแล้วแล้วก็เขาก็ขอโทษมาแล้วเนี่ยผมมองว่าเคสเนี่ยถือว่าน่าจะจบปิดเคสแล้วแหละทีนี้เขาจะทำโฆษณามาใหม่ไหมหรือเขาจะอะไรยังไงไหมก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของ
อืม อ่าอืม อืม
Official นะครับแต่เรื่องที่แบบ
อืม
ฝรั่งหรือแบบประเทศอื่นเอาไปคุยต่อไปเป็นกระแสไวรัลไวรัลต่อเนี่ยถ้าแบบ
อืม
มันเรื่องมันจบแล้วคุณก็ปล่อยปล่อยผ่านมันไปเออใครอยากจะเล่นเกมนี้อยู่ก็เล่นไปนะใครไม่อยากเล่นแล้วก็กลับมาเล่น
อืม อืม
Fate Grand Order กันได้นะฮะ
<laughs>
เนื้อเรื่องบทใหม่จะมาปลายปลายเดือนนี้แล้วนะครับเหมือนคาโน่แม่งจ้างกู
ไม่ค่อยห่วง <chuckles> คนญี่ปุ่นเล่นอยู่ไม่ค่อยห่วงอย่าง <laughs> ถ้าเห็นเห็นยอดปลาแล้วโอเค
นะ
<chuckles> ยังเล่นกันอยู่แต่ยังไม่เห็นฝรั่งรอบนี้ว่าตอนรอบที่ตู้การันตีเป็นไงบ้างเดี๋ยวต้องไปหาดูว่าเออเติมกันยังไงบ้าง
อืมอืมอืมนะ
ยังไม่ไปดู อืม
นะผมถึงบอกไงว่าแบบถึงแม้ว่าเกมอื่นมันจะเน่าหนอนขนาดไหนอ่ะสุดท้ายทุกคนก็ยังมี Fate Grand Order กองอยู่ในมือถือ
<laughs>
นะฮะมันยังเป็นเพื่อนคุณอยู่นะฮะยามที่คุณรู้สึกท้อแท้ต่อเกมอื่นๆใช่ไหมล่ะหรือเปล่าวะหรือเป็นผมหรือเป็นแค่ผมคนเดียววะนะฮะ
อืม อืม ไม่รู้ คือไม่ไม่ผมผม happy อยู่แต่ผมพูดไม่ได้อะเพราะผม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 แม่งก็ ตัวดวงบ้าๆบอๆผมก็ถ้าพูดไปนี่ก็โดนจะโดนเพื่อนเลิกคบอยู่เลย <chuckles>
นะ โอเค
เออบอกว่าแต่บอกเวลาพูดทีไรว่าเออตัวกดตัวนี้ได้มันก็บอกว่าดีใจด้วยนะแล้วก็ถือหินไปข้างหลัง ผมเห็นหินแล้วผมก็ต้องรีบวิ่ง บอกมึงจะถือหินมาหากูทำไม
นะ
<chuckles> ก็ยินดีไงอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อืมอืมอืม อืม
นานๆทีจะบอกว่าเดอก็แหมก็ดวงดีนะเขาเรียกว่านะ เพื่อนบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นคล้ายๆว่าสินบนคนเล่นใหม่
อืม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 
กลัวไม่เล่นเออก็เลยให้คนเล่นใหม่เยอะอะไร
ครับ โอเคอ่ะ
อ่า อะไรประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะ
อืมอืมก็ตามนี้ครับผมก็
อืม
จากที่เห็นโฆษณาแหละแต่ว่า ในคือถามว่าจากที่ที่บอลพูดไปมันก็อย่างที่บอลว่าแต่ว่าถามว่าแม้แต่คนแบบ
อืมอืมอืม
เพื่อนผมที่แม่งหัวใหม่ๆหน่อยอ่ะถึงว่าอายุอายุจะมากแล้วแต่หัวใหม่ๆหน่อยดูโฆษณาในครั้งแรกก็บอกว่าพูดคำแรกเลยว่า มันผ่านมาได้ยังไง คือ
เออเออเออ
ไอ้ไม่ต้องไปพูดถึงว่ากระดาษเรื่องศีลธรรมหรอกมันไม่ควรผ่านมาอยู่แล้ว มันมันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้
อืม อืม
เกมคุณดูดีขึ้นอ่ะ
อืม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 
ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องศีลธรรมหรอกมันมันไม่มันมันออกมาอย่างเงี้ยคือยังไงก็โดนด่าคิดได้ยังไงออกมาได้ยังไง
นะ
คือบางอันนี้ในแง่ก็คือคือถ้าเกิดในแง่ของใน
ครับ
คือบางทีคนทำอาจจะคิดว่าเอ้ยจะทำไงให้เป็นไวรัลให้ได้มากที่สุดโดยลืม คิดจริงๆนี่ก็ไวรัลนะต่อให้ออกได้นิดเดียว
ครับ
แล้วก็โดน โดนขอโทษแล้วก็ลบไปนี่ก็ถือว่าเหมือนอะไรมันเหมือนกับก็ได้ได้ engagement อะแต่ engagement อย่างนี้อยากได้หรือเปล่าเดี๋ยวข้างในก็ต้องไปด่ากันอีกทีเดี๋ยวโอ้โห engagement อย่างนี้กูไม่อยากได้หรือว่าดีสำหรับเขาเราก็ไม่รู้อะนะ <laughs> แต่เราเป็นเป็นเราเราไม่ได้ทำอย่างนี้เราไม่เอาเพราะว่ามัน
อืม อืมอืม
ผมคิดว่ามันไม่ได้ทำให้เกม น่าเล่นขึ้นสำหรับคนนอกที่โผล่มา
ใช่ใช่
คือมันควรมันควรจะให้คนมันควรจะโฆษณาให้คนที่ไม่เคยเล่นอ่ะอยากเล่นมากขึ้นเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วลองบอลลองคิดบอลลองลองบอลไม่รู้จัก Nikke มาก่อนเห็นโฆษณาตัวนี้บอลอยากเล่นเวลาบอลอยากเป็นไอ้อ้วนนั่นเวลาที่แบบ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 
ไม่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 
ใช่ไหมเออ
แน่นอน
มันไม่ใช่อ่ะมันนี่มันโฆษณาเพื่อใครวะ
เออนะเฮ้ยพี่พี่พี่จินนิดนึงพี่พี่จิน
เอออย่างเงี้ยไม่ต้องไปพูดถึงศีลธรรมเอาแค่นี้ใกล้ๆหนึ่ง
พี่จินนิดนึงไอเสียงเหมือนเวลาพี่จินพูดเสียงไมค์ไมค์มันจะกอกแกกกอกแกกหน่อย
อืม
ลองดูตำแหน่งไมค์กับเสียงกับกับตำแหน่งมันนิดนึงเหมือนเสียงมันกระทบเหมือนเหมือนไมค์มันโดนอะไรอยู่บางอย่างเออ
อ๋อ ได้ได้ได้อีกทีหนึ่ง กระทบปะ
พี่
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจัดใหม่
พี่จินกำลังแบบว่าอะไรนะกำลังทำแบบพี่คนนั้นอ่ะลิ้ม แบบอยู่มาไมค์มันเลยมีเสียงนั้นว่ะ
<laughs> เออป่าผมวางผิดเองแหละน่าจะวางผิดไมค์ผิดตำแหน่งโอเคน่าจะดีแล้วนะโอเค
โอเค ได้ครับ คิดว่าดีขึ้นนะฮะ
ครับผมได้
อ่ะทีนี้
คิดว่าดีขึ้นแล้วโอเค
ทีนี้เอ่อเอ่อจะพูดอะไรต่อวะลืมเลยก็
อืม
ก็ก็ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมว่าจริงๆแล้วณวันที่ ad มันลงอ่ะวันต่อมาคืออีเวนต์ใหม่ของ
อืม
Nikke เข้ามาแล้วกลายเป็นว่าแทนที่วันนี้อ่ะ
อืม
คนทุกคนจะได้พูดถึงเรื่องอีเวนต์ใหม่ของ Nikke ว่าแบบไอ้ตัวใหม่เป็นยังไงอย่างนี้อย่างนั้นกลายเป็นว่าทุกคนแม่งยังวนกันอยู่เรื่องไอ้โฆษณานี้แม่งจบสักที
อืม
กลายเป็นอีเวนต์ใหม่ตอนนี้ทุกคนแม่งแบบแม่งกลายเป็น
อืม
secondary ไปเลยนึกออกป่ะ เออ
อืม
new feed new feed เพื่อนผมที่เล่น Nikke ทุกคนเนี่ยมีน้อยมากที่จะพูดถึงไอ้ตัวใหม่หรือแบบไอ้ตัวที่แบบอะไรนะไอ้ไอ้ปลดปลดตัวจากในคุกโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแบบน้อยมากที่ทุกคนจะพูดถึงอ่ะทุกคนยังวนอยู่แต่เรื่องไอ้ ไอ้ ad โฆษณาตัวนี้อยู่ใช่
โฆษณา อืม
ประมาณนั้นครับอ่ะ
อ่านั่นแหละ
ผมว่าเรื่อง Nikke ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ อันนี้แค่อยากพูดถึงเฉยๆ
อาครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเห็นแบบหลายคนนั่นกันมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็แค่อยากจะปรามปรามไว้ว่าแบบเออ
<chuckles>
คนที่จะไปตอบโต้กับฝรั่งผ่านผ่านไปผ่านผ่านไปคุณทะเลาะกับวีฟยิปคุณทะเลาะกับวีฟฝรั่งแม่งไม่มีทางชนะนะฮะประมาณนั้น
อืม
นะครับ